แนะนำอุปกรณ์ในการทำขนมปังแบบโฮมเมดนะคะ ตัวนี้เราจะเน้นแบบที่ทำกินเองง่ายๆภายในครัวเรือนนะคะ ก็คือจะเน้นการนวดด้วยมือเนาะ จะยังไม่ได้มีพวก machine เครื่องนวดหรือว่าอะไรที่เป็นสเกลใหญ่ๆเข้ามายุ่งเกี่ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกนี่จะเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการชั่งตวงเตรียมส่วนผสมแล้วก็การนวดนะคะ แล้วก็อีก part หนึ่งจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่ สำหรับการขึ้นรูปแล้วก็อบค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆสำหรับการทำขนมปังนะคะ รวมถึงเบเกอรี่ชนิดอื่นด้วย ก็คือตาชั่งค่ะ เพราะว่าขนมปังโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะใช้การเตรียมส่วนผสมด้วยวิธีการชั่งน้ำหนักนะคะ ก็คือหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมสำหรับ การทำสเกลระดับโรงงานนะคะ ตาชั่งที่แนะนำก็จะมี คือก่อนหน้านี้ช่วงเริ่มทำแรกๆเนี่ย ส่วนตัวเองจะมีตาชั่ง2แบบ ก็คือแบบที่เป็นไซส์ใหญ่ประมาณนี้ ความละเอียดก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ ชั่งน้ำหนักได้น้อยสุดก็คือ1กรัม เราก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตาชั่งละเอียดแบบเป็นสเกลเล็กๆนะคะ ก็จะมีความละเอียดที่ทศนิยม 1-2 ตำแหน่ง ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามพวกช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ราคาไม่แพงมาก ประมาณ 100-200 บาทนะคะ ก็ใช้ทนพอสมควรเหมือนกันเนาะ เหตุผลเพราะว่าตัวนี้นะคะ เราจะเอามาชั่งน้ำหนักพวกที่เป็นเกลือกับยีสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรที่เราต้องการหมักนานๆ หรือว่าสูตรที่เราทำ pre-ferment มันจะต้องมีการทำแป้งหัวเชื้อ ซึ่งใช้ยีสต์น้อยมากๆเลยนะคะ บางทีอาจจะเป็น 0.2% 0.1% ซึ่งพอคำนวณเป็นน้ำหนักออกมาแล้วเนี่ย มันอาจจะอยู่แค่ประมาณ1กรัมหรือ 0.5 กรัมเนาะ การที่เราใช้ตาชั่งตัวใหญ่ๆเนี่ย บางทีตัวเซ็นเซอร์เขามันไม่ได้ละเอียดมากพอนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีตัวเล็กนี้เข้ามาด้วย แต่ส่วนตัวตัวนี้นะคะที่ซื้อมาใหม่เลยก็ลงทุนซื้อราคาก็สูงนิดนึงแต่คุ้มค่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นตาชั่งแบบมาตรฐานนะคะ ที่ชอบก็คือจะมีเสียบปลั๊กใช้งานก็ได้ หรือว่าจะใส่ถ่านก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดใส่ถ่านก็ต้องเอาสายชาร์จออกนะคะ ตัวนี้ข้อดีที่ชอบก็คือว่าเขาจะมีทศนิยม1ตำแหน่งด้วยนะคะ แต่ว่าจะชั่งน้ำหนักได้น้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าที่เคยเช็คเองอยู่ที่ประมาณ 0.2 กรัมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับใครที่ยังงบไม่เยอะนะคะ ก็ซื้อเป็นแบบที่ราคาไม่กี่ร้อยบาทก็ได้นะ สัก 300-400 บาทเอามาใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะชาร์จไม่ได้นะคะ ต้องใส่ถ่านอย่างเดียวแล้วก็ค่อนข้างจะเปลืองหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครพอมีกำลังทรัพย์นะคะ แนะนำว่าลงทุนซื้อของดีๆไปเลยนะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้เนาะ ลองศึกษาเลือกดูกันอีกทีนึงค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็คือถ้วยตวงค่ะ ถ้วยตวงในที่นี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็น 1 ถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวง หรือว่า 1 ช้อนชา 2 ช้อนชานะคะ เหมือนการทำเบเกอรี่ชนิดอื่น ตัวนี้เราจะใช้เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำพริกอะไรที่เรามีในครัวนะคะแต่โดยส่วนตัวก็คือ หม่ำจะทำบ่อยเนาะแล้วก็มีเปิดคลาสสอนด้วยก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีชุดถ้วยตวงแยกที่ไม่เกี่ยวกับการทำอาหารหรือว่าทำขนมชนิดอื่นด้วยนะคะ ก็จะมีหลากหลายไซส์นะคะอันนี้ก็หาซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเหมือนกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้แยกได้ว่าชุดนี้เป็นของนักเรียนคนนี้นะนักเรียนของคนนี้นะคะ ถ้วยเล็กๆเนี่ยเราก็เอาไว้ใส่พวกเกลือกับยีสต์ที่โดยปกติแล้วในส่วนผสมเนี่ยเราจะใช้สัดส่วนที่ไม่เยอะนะคะไม่เกิน 2% หรือบางทีในสูตรที่เป็นขนมปังลีนก็จะใช้อยู่ที่ 2.3% มากสุดอะไรประมาณนี้นะ เราก็เลือกดูนะคะก็จะใส่เป็นพวกของแห้งทั้งหมด หรือว่าก็ใส่ไข่ด้วยใส่อะไรที่ปริมาณมันไม่เยอะมากนะคะ ลองดูให้เหมาะสมแล้วเราก็จะมีภาชนะสำหรับใส่ของเหลวนะคะตัวนี้ก็จะใช้เป็นเหยือกแนะนำเป็นลักษณะเป็นเหยือกหรือเป็นถ้วยตวงใหญ่ๆหน่อยนะคะจะเป็นพลาสติกก็ได้ที่เป็นฟู้ดเกรดคุณภาพดีๆหน่อยหรือว่าตัวนี้ใช้เป็นแก้วค่ะความหนาเขาก็ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างทนด้วยนะคะแนะนำอยู่ที่ถ้าไม่ได้ทำเยอะก็สัก500มิลลิลิตรนะคะอย่างส่วนตัวเนี่ยจะทำครั้งละเยอะหน่อยก็จะซื้อเป็นแบบ 1,000 มิลลิลิตรไปเลยนะคะโดยที่พูดกันอีกรอบนึงเนาะว่าการทำขนมปังอ่ะเราไม่ได้ดูที่ปริมาตรนะคะเราดูที่น้ำหนักนะและที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือชามผสมนะคะจะเลือกเป็นแบบสแตนเลสหรือว่าเป็นแบบโถแก้วอย่างนี้ก็ได้นะคะโถแก้วตัวนี้แบบซื้อจากอีเกียนะก็ค่อนข้างหนาแล้วก็ทนเลยค่ะใช้งานมาปีกว่าละทนเลยขอแค่ว่าอย่าทำตกแตกแค่นั้นเองนะโดยหลักๆแล้วตัวโถผสมนะคะตามชื่อเลยก็คือเอาไว้ผสมของแห้งกับของเหลวให้เข้ากันนะคะ เป็นการผสมคร่าวๆก่อนที่เราจะเอามานวดจริงบนโต๊ะอีกทีหนึ่งนะหรือว่าในบางกรณีที่เราไม่ได้ต้องการนวดเยอะอะไรมากนักอย่างเช่นพวกขนมปังลีนนะคะก็จะใช้วิธีทำให้ทุกอย่างเนี่ยจบในโถนี่แหละก็คือใช้วิธีการยืดพับหรือว่านวดอยู่ในโถให้จบไปเลยแล้วใช้ตัวโถเนี่ยเป็นเหมือนกล่องในการหมักโดอีกทีหนึ่งด้วยนะคะวัสดุของโถที่แนะนำเลยก็คือจะมีแค่2แบบ เป็นแบบโถแก้วอย่างนี้นะคะเลือกแบบที่หนาๆแล้วก็ทนๆแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบสแตนเลสนะคะใช้เป็นเกรด304เลือกสแตนเลสแบบที่คุณภาพดีๆเนาะไม่เอาแบบสังกะสีบางๆเพราะว่าส่วนตัวตอนสมัยหัดทำแรกๆอ่ะงบยังไม่เยอะก็ไปซื้อแบบตามร้าน20 บาทอะไรเงี้ยล่ะค่ะพอเอามาใช้ปุ๊บมันกลายเป็นว่าตัวโดอ่ะมันมีสีเป็นคราบดำๆเทาๆติดมาด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยก็ไม่กล้ากินเนาะไม่กล้าทำต่อนะคะแนะนำว่าอุปกรณ์ตัวนี้สำคัญนะซื้อเป็นแบบสเตนเลสที่คุณภาพดีๆไปจะดีกว่านะคะ ส่วนโถไม้เนี่ยส่วนตัวจะไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นวัสดุธรรมชาติ การที่เราจะหมักหรือว่าทำอะไรในโถเนี่ยมันก็จะมีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหนึ่งเลยคือตัวไม้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นเสี้ยนเป็นหลุมนะคะทำให้เศษส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันไปฝังอยู่ข้างในนั้น เกิดเป็นเชื้อราแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคที่ไม่ดีได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไม้เนี่ยมันแห้งอะเนาะเวลาที่เราหมักโดหรือพักโดไว้เนี่ยเขาก็จะมีการดูดความชื้นจากตัวโดของเราออกไปทำให้โดเราแห้งเร็วกว่าปกติด้วยนะคะ ขั้นตอนการผสมเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะ จริงๆแล้วอะแบบไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ โดยส่วนตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ โดยปกติก็จะมีเป็น ตัวพายซิลิโคนนะคะ spatula นะ ก็คนๆหลักๆก็แค่คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ หรือจะเป็นไม้นวดแป้งอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม้สักของคนไทยนะคะ ร้านที่เชียงใหม่หรือเชียงรายนี่แหละสั่งมานะคะ ใช้งานค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็นวดนวดคนไปคนมาแข็งแรงพอสมควรเลย หรือถ้าไม่มีจริงๆอะนะคะ ก็ใช้ช้อนส้อมที่เรามีก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าจุดประสงค์หลักๆ ก็แค่เป็นการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็คือเราจะคนส่วนที่เป็นของแห้งให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยของเหลว และทีนี้พอตอนของเหลวมันจะค่อนข้างหนืดใช่ไหมเราจะเอามือลงไปผสมเลยก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะทำให้มือเรามันรู้สึกเหนอะหนะเหนอะหนะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาไม้หาช้อนหาอะไรก็ได้มาคนให้เข้ากันก่อน หรือจริงๆก็จะใช้เป็นตัว scraper เลยค่ะ เพราะว่าไหนๆเราก็ต้องใช้งานเขาอยู่แล้วนะ อันนี้วันนี้จะมาแนะนำ scraper 2แบบนะคะ แต่ตัวที่จะเอาไว้สำหรับผสมส่วนผสมที่อยู่ในโถนะคะ แนะนำเป็นตัวที่มีโค้งๆอย่างนี้ ก็จะใช้วิธีสับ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 อย่างนี้ลงไปนะคะ เพราะว่าตรงส่วนที่เป็นโค้งๆเนี่ยเขาก็จะช่วยกวาด ตรงก้นโถอะไรได้ดีกว่าแบบที่เป็นหน้าตัดอย่างเดียว ตัวนี้อ่ะจะราคาไม่แพงเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็งเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็งหน่อยนะคะ ก็จะไม่ได้ค่อยมีความยืดหยุ่นมาก ตัวนี้ราคาถูกมากเลย ตอนที่ซื้อมานะคะ 20 บาทเอง แต่ว่าใช้งานได้ดีค่ะ เพราะว่านี้ก็ใช้มา 2-3 ปีแล้วนะ สภาพก็ยังโอเคอยู่ ให้เลือกแบบที่จับแล้วถนัดมือนะคะ แต่ตัวนี้ข้อเสียเขาก็คือว่ามันจะเป็นหน้าตัดอย่างเดียว เวลาที่เราใช้งานที่เราจะขูดออกจากโถอย่างนี้นะคะ มันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงอาจจะต้องใช้ตัว พายซิลิโคนมาช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วน scraper อีกแบบนึงนะคะ แบบนี้ที่เพิ่งใช้งานมาไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีนะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาใช้ตัวโค้งด้วยแล้วก็ตัวหน้าตัดด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบ 2 in 1 ไปเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาประมาณ 200 กว่าบาท คุณภาพก็ถือว่าคุ้มกับราคานั่นแหละเนาะ วัสดุเขาก็จะเป็นคล้ายๆซิลิโคนนะคะ เป็นพลาสติกที่มันอ่อนๆหน่อยนึง มีความแข็งแรงนะ แต่ว่ามีความยืดหยุ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างทนเลยล่ะ อันนี้ใช้งานมาไม่นานแต่ว่าใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อยนะคะ ก็เลยอาจจะดูเยินนิดนึง แล้วตัวอุปกรณ์สุดท้ายที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยสำคัญนะ คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่เนาะ ก็คือผ้าค่ะ จะเป็นผ้าตัวนี้เป็นผ้าคอตตอน 100% นะคะ ก็ซื้อได้ที่อีเกียเหมือนกันเนาะ ขนาดประมาณ 40 คูณ 60 ได้ค่ะ ถามว่าเอามาทำอะไร ตัวนี้น่ะหม่ำจะเอามาไว้สำหรับคุมโถนะคะ หรือว่าคุมโดตอนช่วงที่เราจะต้องมีการพักหรือว่าขึ้นหลังจากที่ pre-shape เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีการก็คือจะต้องเอาไปชุบน้ำก่อนนะ เพราะว่าผ้าเขามันมีความแห้ง ถ้าเกิดสัมผัสกับโดโดยตรงเนี่ยเขาก็จะดูดความชื้นจากโดเราไปนะคะ ก็คือชุบน้ำแล้วก็ปิดหมาดๆแล้วก็เอาคลุมไว้นะคะ ปากโถไว้อย่างนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ จะใช้เป็นฝาหม้อก็ได้ที่มันสามารถคลุมปากโถของเราได้พอดีนะคะ จุดประสงค์ก็คือเวลาระหว่างพักเนี่ยมันอาจจะมีลมหรือมีแอร์อะไรก็ตามแต่นะมาพัดทำให้ตัวผิวโดของเรามันแห้งนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องมีอะไรสักอย่างมาคุมเอาไว้กันไม่ให้ตัวผิวโดมันแห้งแข็งนะคะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมละให้โดมันกลายเป็นก้อนพอประมาณได้แล้วนะคะ เราก็จะเอามานวดที่โต๊ะกันนะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ อย่างตัวหม่ำเองตอนนี้ก็มาอยู่ที่คอนโดเนาะ ห้องค่อนข้างจะจำกัดนะคะ การที่จะเอาโต๊ะสแตนเลสใหญ่ๆ อาจจะคับแคบไปหน่อยนึงนะ ของตัวหม่ำเองก็เลยจะใช้เป็นไม้กระดานนะคะ อันนี้ขนาดประมาณ 40 คูณ 60 เซนนะคะ อันนี้ก็สั่งจากร้านใน online shopping เหมือนกันเนาะ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทเองนะ ใช้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ไม้หนานะคะ หนาพอสมควรเลย แล้วก็ลักษณะเขานี่จะเป็นแบบไม้ต่อชิ้นนะคะ ไม่ได้เป็นไม้แบบชิ้นเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบไม้ชิ้นเดียวก็จะแพงกว่านี้นะ แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งตอนที่ซื้อเนี่ย ที่ร้านเขาก็บอกว่า เขามีตัวตุ่มนี้ด้วยนะคะ กันลื่น แต่ในความเป็นจริงก็คือมันเป็นเหมือนตุ่มเอาไว้กันรอยกันกระแทกเฉยๆแหละ เพราะว่าพอเอามาใช้งานจริงก็เลื่อนนะคะ มันก็จะแบบเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้ แต่ก็ใช้งานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มชิน แล้วก็รู้จังหวะว่าจะต้องจัดการยังไงเนาะ โดยส่วนตัวคือจะชอบไม้ตัวนี้นะคะ ใช้ประจำเลยจะมีอยู่2ไซส์ ก็คือจะมีอีกอันนึงที่จะเล็กกว่านี้หน่อยนึง แนะนำวิธีการใช้งานนะ อันนี้ก็คือใช้งานปกติเลยนะคะ ใช้นวดโด ใช้ขึ้นรูป ใช้ อะไรก็ตามแต่ แต่ว่าไม่ควรหั่นขนมปังบนเขียงนี้นะคะ ถึงมันจะหน้าตาเป็นดูเป็นเขียงไม้เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ผิวหน้าตรงเนี้ยเขาเคลือบมาค่อนข้างดีแล้วนะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเรามาหั่นขนมปังที่บนแผ่นนวดของเราเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นรอยขีดข่วน ทำให้เวลาที่เรานวดโดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมีพวกเศษเล็กเศษน้อยน่ะ เศษแป้งเศษโด แล้วก็ความชื้นเนี่ยเข้าไปฝังอยู่ข้างในรอยร่องที่เรา เป็นรอยมีดที่เราตัดขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ควรตัดขนมปังบนแผ่นไม้กระดานนวดเนาะ วิธีการดูแลรักษาหลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ อันเนี้ยจะไม่เคยลงฟองน้ำเลยนะ ไม่เคยใช้น้ำยาล้างจานอะไรเลยค่ะ ก็คือพอใช้งานเสร็จปุ๊บทันทีเลยนะ เราจะต้องทำความสะอาดค่ะ วิธีทำความสะอาดของหม่ำก็คือจะใช้กระบอกฉีดน้ำเนี่ยค่ะ พ่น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 ให้ทั่ว พ่นบางๆนะคะ ไม่ต้องแฉะมาก ลองดูว่าตรงไหนที่มันมี แบบเศษแป้งที่เป็นขรุขระอย่างเงี้ย เราก็ใช้ scraper เนี่ยค่ะ ตัวที่ไม่ต้องแพงนะ เอาตัวถูกๆนี่แหละ ขูดเบาๆนะคะ ก็คือพอสเปรย์ทิ้งไว้แล้วเนี่ย ให้น้ำมันไปค่อยๆละลายตัวแป้งที่มันยังเกาะอยู่นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีประมาณนี้นะ แล้วก็ค่อยๆขูดออก เสร็จแล้วก็ ใช้ผ้าค่ะ ซับตามเช็ดเช็ดเช็ดให้ทั่วนะคะ แล้วก็เอามือลูบดูว่าตรงไหนที่มันยังมีเป็นสักๆอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ เช็ดรวมถึงไปตรงขอบด้วยเนาะ พอเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ มั่นใจว่าแห้งสนิทแล้วนะ เราก็จะลงเป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้เนาะ ที่เป็นสำหรับเครื่องครัว เป็นฟู้ดเกรดโดยเฉพาะนะคะ ทาเคลือบให้ทั่วเลย หรือว่าใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เคลือบก็ได้ หรือเป็นน้ำมัน cooking oil ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะคะ เคลือบเพื่อรักษา ผิวหน้าของเขาให้ ใช้งานได้นานขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามเอาไปแช่น้ำนะคะ หรือว่าเอาของที่มันเปียกๆชื้นๆเนี่ยมาวางไว้เป็นระยะเวลานานๆเนาะ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นไม้ต่อไม้จอยนะคะ ถ้าเกิดมันโดนความชื้นเยอะๆ มันก็มีโอกาสที่ตัวจอยตัวเนี้ยที่มันเป็นกาวอะค่ะ มันจะหลุด มันจะปริออกไปได้นะ ทำให้ตัวเขียงของเราตัวไม้นวดของเราเนี่ยมันแยกเป็นชิ้นๆนะคะ อายุใช้งานมันก็จะสั้นลงไปอีก ตัวนี้หม่ำใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะคะ สภาพยังดีโอเคเลยจริงๆ หลังจากที่เรานวดโดแล้วก็หมักให้ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นรูปนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะต่อเนื่องกับตัวเมื่อกี้ที่อธิบายไปเลยก็คือแผ่นรองนวดนะคะ หรือถ้าเกิดที่บ้านใครมีเป็นเคาน์เตอร์ที่สะอาดสามารถใช้นวดแล้วก็ทำอาหารบนโต๊ะนั้นได้อยู่แล้วก็ใช้ตัวนั้นไปเนาะ เพียงแต่ว่าก่อนใช้งานเนี่ยก็ทำความสะอาดให้แน่ใจจริงๆก่อนนะ แล้วก็จะมีตัว scraper นะคะ หรือว่าที่ตัดแป้งตัวนี้สำคัญเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยจะชอบใช้ 2 อันช่วยกันนะคะ ตัวหนึ่งคือไม่ได้หมายความว่าทำงานอย่างนี้เหมือนเทปันยากิเนาะ แต่ว่าเราอาจจะใช้อันใดอันนึงเป็นหลักนะคะ แล้วทีนี้เวลาที่เราขึ้นรูปหรือว่ามันมีเศษโดติดเนี่ย ก็จะใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยทำการขูดออกนะคะ ช่วยกัน เพราะว่าตอนที่ขึ้นรูปเนี่ย อุปกรณ์ทุกอย่างของเรามันควรจะต้องคลีนต้องสะอาดหมดนะคะ ถ้าเกิดมันมีส่วนที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นแบบว่าเศษซากอะไรติดอยู่เนี่ย มันจะยิ่งทำให้การขึ้นรูปของเรามันยากขึ้น แล้วก็ขนมปังออกมาไม่สวยอย่างที่ควรจะเป็น ตัวต่อมาก็คือไม้รีดแป้งนะคะ เป็นไม้คลึงแป้ง จะเป็นลักษณะแบบที่เห็นทั่วไปก็จะเป็นแบบแท่งไม้ยาวๆ สั้นยาวแล้วแต่ชอบเนาะ มันก็จะมีทั้งที่เป็นความหนาประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นอันเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ วัสดุส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นไม้เคลือบนะคะ แหม่มเคยใช้แบบเป็นไม้ที่มันไม่เคลือบอะแรกๆมันก็ใช้งานดี แต่ว่าพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย พอด้วยความที่มันเป็นไม้แล้วมันไม่ได้เคลือบอะเนาะ มันก็มีความแห้งมากอะค่ะ เวลาที่เรารีดโดไปเนี่ย มันก็จะติดโดหนึบหนับตลอดเวลาทำให้เราต้องโรยแป้งนวลเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะคะ แนะนำว่าถ้าจะซื้อก็คือซื้อเป็นแบบรุ่นที่เขามีตัวเคลือบอย่างนี้จะดีกว่าตัวกระชอนจิ๋วนะคะ จริงๆตัวนี้มันไม่ได้จำเป็นไม่ได้สำคัญมากนะ ก็จะเอาไว้ใช้เวลาที่เราขึ้นรูปนะคะ ในบางสูตรที่มันมีความเฉอะแฉะมากเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้แหละตักเข้าไปในตัวถุงแป้งของเรานะคะ นิดนึงทีละนิดเสร็จแล้วก็มาโรยโรยบางๆ เพื่อที่ว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการที่จะมีความชื้นหรือว่ามีอะไรไปปนเปื้อนในตัวถุงแป้งของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามือที่มันเปียกๆมันมีเลอะตัวโดอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราเอามือไปจกลงไปในถุงแป้งเนี่ย มันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะปนเปื้อนได้นะคะ แป้งในถุงนั้นเนี่ย มันก็จะมีความชื้นมีเชื้อโรคอะไรปนลงไปด้วยเนาะ หรือ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันไม่ได้จำเป็นมากนะ ใครไม่มีตัวนี้นะคะ จะใช้เป็นกระบอกโรยแป้ง เหมือนที่เขาเอาไว้โรยโกโก้ก็ได้ หรือถ้าไม่มีจริงๆนะ เราก็เอาถ้วยใบเล็กของเรานี่แหละค่ะ ตักแป้งมาใส่ทีละนิดในถ้วยนี้แยกออกมาเลย แล้วเราก็เอามือนี่แหละค่ะ จับแป้งตัวนี้มาแล้วก็โรยๆๆๆนะคะ จะเป็นสาดแป้งแบบที่ คนที่เขาถนัดแล้วก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะ เอามือจุ่มแล้วก็โรยๆๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาจะหมดก็ค่อย เติมทีละนิดทีละนิดเอาเนาะ แล้วส่วนแป้งที่เหลือจากตรงนี้นะคะ เราก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะ ตัวต่อมาคือนาฬิกาสำหรับจับเวลานะคะ ก็จะมีทั้งเป็นหน่วยวินาทีแล้วก็หน่วยนาทีนะ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นหน่วยนาทีนั่นแหละค่ะ เอาไว้ที่เวลาเราหมักโดพักโดหลังจาก pre-shape เสร็จแล้ว หรือว่าขึ้นรูปเสร็จตอนที่ proof หรือแม้กระทั่งตอนอบนะคะ โดยส่วนใหญ่จะใช้เป็นนาฬิกาจับเวลาเอานะคะ เป็นการนับเวลาแบบถอยหลังค่ะ กระบอกฉีดน้ำนะคะ เลือกตัวที่พ่นแบบฝอยๆละเอียดหน่อยนึงนะคะ อันนี้จะเอาไว้สเปรย์ที่ผิวโด เวลาที่เราพักโดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการที่ผิวหน้ามันเริ่มแห้งนะคะ การที่เราจะเอาน้ำไปแปะๆข้างหน้าเลยเนี่ยมันก็จะทำให้โดชื้นเกินไปนะ เราก็จะใช้เป็นตัวกระบอกฉีดน้ำนี่แหละค่ะ พ่นๆฟิตๆๆๆทั้งตอนที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนก่อนที่จะเอาเข้าอบ เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ตัวผิวโด เวลาที่เราไปอบเนี่ยมันจะได้ดีดตัวได้ดี พิมพ์แล้วก็ถาดสำหรับที่ใช้ในการอบขนมปังนะคะ ตัวที่ คนนิยมที่สุดนะสำหรับการทำขนมปังแบบ toast หรือว่าเป็นแบบขนมปังปอนด์นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์ขนาด 450 กรัมนะคะ ก็จะมีแบบปิดฝาหรือว่าเปิดฝาก็ได้นะ แล้วแต่เรา ตัวนี้ถ้าจะแนะนำให้ซื้อนะคะ ซื้อเป็นยี่ห้อดีๆไปเลยเนาะ เท่าที่เห็นก็จะมีเป็นยี่ห้อเชฟเมดกับซานเนงนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงเนาะ เป็นของไต้หวัน อันเนี้ย ส่วนตัวเท่าที่ใช้งานมานะคะ ค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะว่าเรา หมดกังวลเรื่องที่ตัวโดมันจะไปติดในพิมพ์นะคะ เราไม่ต้องทาเนยหรือว่าไม่ต้องพ่นสเปรย์อะไรช่วยเลยนะ ค่อนข้างจะคุ้มราคาเลยล่ะค่ะ กับการใช้งานพิมพ์ตัวที่มันมียี่ห้อนะคะ อีกอย่างนึงก็คือตัวนี้เขามีรูนะ โดยส่วนใหญ่พิมพ์ขนาด 450 กรัม เกือบทุกรุ่นแหละก็จะมีรูที่ก้นที่ช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยมันซึมเข้ามาด้านในนะคะ มันแทรกเข้ามาด้านในทำให้ขนมปังมันสุกเร็วขึ้น ส่วนตัวอย่างที่บอกนะคะ ตัววัสดุเนี่ยมันก็มีผลในการนำความร้อนด้วยเช่นกันนะ ก็ต้องไปปรับเอาแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะ โดยทั่วไปก็จะอบได้ทั้งสองแบบก็คือแบบที่ไม่ปิดฝานะคะ ขนมปังที่ออกมาก็จะเป็นทรงนูนๆ เป็นภูเขานะคะ ซึ่งน้ำหนักโดที่เราใช้ ในแต่ละครั้งในแต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าในแต่ละสูตรเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันนะคะ จะมีไขมัน มีนม มีไข่ มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลต่อน้ำหนักของโดที่เราจะใส่ในพิมพ์ ถ้าเกิดว่าจะอบแบบปิดฝานะคะ ก็คือต้องการอบออกมาแล้วให้เป็นหน้าตัดแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราก็จะใส่โดแล้วก็พรูฟมาให้อยู่ต่ำกว่าขอบพิมพ์สักประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็อบนะคะ เพื่อที่ว่าพอเอาเข้าไปในเตาอบแล้วเนี่ยเวลาโดนความร้อนยีสต์เขาจะดีดตัวขึ้นมาอีกเนาะทำให้ไอ้ตรงช่องแก๊ปด้านล่างที่เราเหลือเอาไว้เนี่ยมันก็จะดันขึ้นมาชนตรงขอบพิมพ์พอดีนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งที่แบบอบออกมาเป็นขอบเหลี่ยมกับแบบขอบมนขึ้นอยู่กับว่าสูตรนั้นเขาแนะนำแบบไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปศึกษารายละเอียดกันอีกที อีกแบบนึงนะคะจะเป็นถาดที่มีขอบหนาหน่อยนึงตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเอาไว้อบตัวโฟคาชาหรือไม่ก็ cinnamon roll นะคะ เพราะว่าเราต้องการทำขนมปังที่มันแบนๆและไม่ได้ต้องการให้มันสูงมาก แต่ว่ายังต้องการให้มันมีความหนาสักนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ตัวขอบของพิมพ์ตัวนี้นะคะ ในการช่วยทำให้ประคองรูปร่างให้ขนมปังมันชูตัวขึ้นสูงนิดนึงนะ ซึ่งตัวนี้นะก็สั่งจาก online shopping เหมือนกันค่ะ แต่ข้อระวังนิดนึงก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นแบบ non-stick เป็นแบบไม่ติดพิมพ์แค่ครั้งแรกนะคะ ครั้งต่อมาก็คือติดกระจายนะ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว หรือว่าถ้าเกิดซื้อยี่ห้อที่ดีๆหน่อยก็อาจจะไม่ติดก็ได้เนาะ แต่เราก็จะมี ตัวช่วยก็คือเป็นสเปรย์ตัวนี้เหมือนกันค่ะก็ใช้วิธีพ่นบางๆแล้วก็เอาตัวแปรงอะค่ะปัดให้ทั่วว่าเอาเป็นกระดาษรองอบกระดาษเคลือบไข่นะคะกรุลงมาในนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะจะไม่แนะนำให้ทาเป็นน้ำมันธรรมดาหรือว่าเป็นเนยนะคะเพราะว่าตัวนั้นจะไม่ค่อยช่วยอะไรมากนะถ้าจะให้ดีก็คือใช้เป็น shortening หรือเนยขาวนะคะสำหรับการขึ้นรูปแบบที่เป็นทรงบันหรือว่าเป็นลูกเล็กๆกันนะคะที่เราไม่ต้องการให้มันมีความหนาอะไรมากนักนะเราก็จะขึ้นรูปแล้วก็เอาใส่ในถาดแบนๆนะคะจะเป็นถาดเหล็กที่มากับตัวเตาอบเลยก็ได้หรือว่าจะเป็นถาดอบคุกกี้ถาดเฉพาะอย่างนี้นะคะจะมีขอบหนานิดนึงหรือว่าไม่มีขอบเลยก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็จะวางนะคะให้ห่างกันเท่าตัวเพื่อที่ว่าเวลาอบออกมาแล้วขนมปังจะได้ไม่เบียดกันเนาะยกเว้นแต่ว่าเราตั้งใจที่จะอบออกมาและให้มันกลายเป็นขนมปังแพรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วยแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือเป็นตัวกระดาษรองอบนะคะเป็นแผ่นรองอบตัวนี้เพื่อที่ว่าบางทีตัวถาดของเราเนี่ยมันซื้อมามันก็ถ้าจะไปซื้อตัวที่ถาดที่คุณภาพดีๆ non-stick เลยเนี่ยมันก็อาจจะราคาสูงไปหน่อยนึงนะสำหรับมือใหม่เราก็ซื้อตัวนี้สักประมาณ100กว่าบาทนะคะถาดราคา100กว่าบาทแล้วเราก็ใช้ตัวแผ่นรองอบเนี่ยวางทับอีกทีนึงซึ่งตัวนี้มันจะดูเยินๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าใช้งานมาเยอะแล้วนะคะตัวนี้จะเรียกว่ารู้สึกเขาน่าจะเรียกเป็นแผ่นไนลอนหรืออะไรสักอย่างนะคะสามารถล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วกลับมาใช้ซ้ำได้นับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะแล้วก็ตัดเป็นไซส์ตามต้องการของเราได้ด้วยนะมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะมีแบบกระด่างกระดำบ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้สกปรกเนาะเพราะว่าเราทำความสะอาดทุกครั้งหรือว่าใครจะใช้เป็นตัวกระดาษเคลือบไข่ก็ได้นะคะซึ่ง ตัวนี้ของหม่ำมันหมดนะก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะคะก็เลยจะไม่มีรูปตัวอย่างให้ดูเนาะอย่างตัวนั้นก็จะใช้งานซ้ำได้สัก 1-2 ครั้งก็จะสิ้นสภาพแล้วนะคะหรือว่าใช้เป็นตัวแผ่นซิลิโคนที่คุณภาพดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงตัวนั้นก็ใช้ได้ดีเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมพูดถึงก็คือตัวแปรงนะคะซึ่งนอกจากที่เราจะเอาไว้ทาตัว น้ำมันสเปรย์กันไม่ให้ติดพิมพ์แล้วนะคะตัวนี้ก็ยังมีความสำคัญในแง่ของเวลาที่เราต้องการที่จะใส่เมล็ดธัญพืชหรือว่าตกแต่งผิวหน้าตอนก่อนที่จะเอาเข้าอบเนาะขนมปังที่เราพลูฟได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาแปรงของเราเนี่ยนะคะจุ่มลงในนมในไข่ผสมนมหรือว่าในกระทั่งน้ำเปล่านะคะแล้วก็ทาที่ผิวหน้าของโดก่อนที่จะเอาเข้าอบ หลังจากเราอบเสร็จแล้วนะคะก็ยังไม่จบขั้นตอนกระบวนการในการทำขนมปังเนาะเราก็จะต้องเอาออกมาจากเตาอบแล้วก็เคาะออกจากพิมพ์ก่อนนะคะซึ่งตัว ที่สำคัญเลยก็คือถุงมือนะคะถุงมือกันความร้อนเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแค่ผ้าหรือว่าถุงมือที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยไปจับถาดที่มันร้อนๆที่เราผ่านการอบมาอุณหภูมิสูงๆ180 190 องศาเซลเซียสหรือว่าในสูตรที่เป็นขนมปังลีนที่ใช้ความร้อนสูงถึง 240-250 องศาเซลเซียส ก็จะทำให้มือเราพุพองได้เนาะ แนะนำให้เลือกเป็นตัวที่ยาวๆนิดนึงนะคะ อย่างตัวนี้ที่ใช้เนี่ยก็จะคลุมขึ้นมาจนเกือบถึงศอกเลย เพื่อที่ว่าเวลาที่เราส่งตัวถาดเข้าไปในเตาอบเนี่ยจะได้ลดการบาดเจ็บตรงช่วงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะเลือกตัวที่เขาระบุว่าทนความร้อนได้กี่องศา แล้วก็ได้กี่วินาทีด้วยนะคะ อาทิเช่นอย่างตัวนี้ที่เลือกมาเนี่ยรู้สึกเขาจะระบุว่าทนความร้อนได้สักประมาณ 250 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนเรื่องวินาทีนี้รู้สึกเขาจะไม่ได้ระบุ แต่ว่าจากที่เราอ่านรีวิวแล้วก็ใช้งานเองเนี่ยเขาก็จะทนความร้อนได้อยู่ค่อนข้างนานพอสมควรประมาณเกือบ10วินาทีเลยนะคะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยเตาอบเรากับโต๊ะที่เราจะเอาไว้วางตัวถาดเราเนี่ยมันอยู่ไกลกันเนาะ เราก็ต้องเผื่อเวลาในการจับถาดอะค่ะ ถาดที่ร้อนๆเนี่ยจับแล้วก็ลองนับดูว่ามันจะผ่านไปกี่วินาทีที่จะทำให้เราเนี่ยสัมผัสถึงความร้อนจนขนาดถึงทนไม่ไหวนะคะ ถ้าเกิดบางรุ่นอาจจะบอกว่าทนความร้อนได้ถึง 250 องศาเซลเซียส แต่ไม่ได้ระบุว่ามันทนความร้อนได้นานแค่ไหนนะคะ เราจับปุ๊บตัวถุงมือมันทนแหละ แต่ว่าความร้อนมันซึมเข้าสู่กระจายเข้าสู่ตัวมือเราเร็วมากนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะเผลอตกใจนะ มันร้อนปล่อยถาดทิ้งลงไปนะคะ อันนั้นก็จะไม่ดีเนาะ อันนี้เลือกให้ดีๆหน่อย พอจับถาดขนมปังออกมาแล้วนะคะ เคาะเรียบร้อย เราก็ต้องมีตัวตะแกรงค่ะ ตะแกรงสำหรับพักขนมปังให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ซึ่งตะแกรงตัวนี้ที่หม่ำใช้อยู่ประจำก็คือจะเป็นลักษณะแบบที่มีขาพับได้อย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้ซื้อสั่งเป็นเซตมาในกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะคะ ความเก๋ไก๋ที่ชอบก็คือว่า นี่ค่ะ นอกจากพับขาได้แล้วนะ ก็จะมีการซ้อนชั้นได้ด้วยลักษณะนี้นะคะ หลักๆคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้สำหรับเหมาะกับพวกคุกกี้หรือว่าบราวนี่ที่มีเป็นแบบชิ้นแบนๆนะคะ วางๆแล้วก็เป็นการประหยัดพื้นที่เพราะว่าสามารถซ้อนชั้นได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าในการทำขนมปังเราเนี่ยมันก็สะดวกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสามารถพับเก็บได้นะคะ และสำหรับตัวขนมปังที่เป็นชิ้นเล็กๆที่เราอบในถาดนะคะ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวเหมือนไม้ตักเค้กอะค่ะ หรือว่าตักพิซซ่าตัวนี้ค่ะ ตักออกมาจากถาดเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามือเราไปจับเลยเนี่ยหนึ่งเลยขนมปังมันร้อนนะคะ สองเลยเนี่ยเราอาจจะเผลอทำให้ขนมปังมันยุบหรือเสียทรงได้ เพราะว่าขนมปังหลังจากที่อบเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยค่ะ โครงสร้างข้างในเนี่ยความชื้นก็จะยังระอุอยู่ มันจะยังไม่เซ็ตตัวนะคะ ยังไม่เข้าที่ ถ้าเกิดเราเอามือไปจับแล้วเผลอบีบเนี่ย มันก็จะกลายเป็นทำให้ขนมปังเรามันยุบเสียทรงนะคะ ก็ควรจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยนะคะ แล้วพอหลังจากพักขนมปังจนเย็นสนิทแล้วนะคะ หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยให้มันแค่พออุ่นๆนะคะ เราก็จะมาทำการตัดนะ มีดในการตัดขนมปังส่วนใหญ่ที่ใช้กันจะเป็นลักษณะมีดฟันเลื่อยนะคะ อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แนะนำว่าถ้าเกิดพอจะมีงบประมาณหน่อยเนาะ ลงทุนซื้อยี่ห้อที่ดีๆไปเลยก็ได้นะคะ อย่างตัวเนี้ยคนจะนิยมกันยี่ห้อโทจิโร่นะ อันนี้ก็สั่งจากร้านออนไลน์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 700-800 บาทค่ะ เป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นใช้งานดีค่ะ คมมากด้วยนะ เพราะว่าส่วนตัวนี่เคยซื้อแบบที่เป็นราคาถูกๆค่ะ หลักร้อยต้นๆอย่างเงี้ย หั่นไปแล้วขนมปังเรามันยุ่ยนะคะ แล้วก็เราต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่ามีดมันไม่คมนะคะ ทำให้ขนมปังเราเสียทรง แล้วก็ตัดออกมาไม่สวยนะ ก็จะมียี่ห้ออื่นด้วยนะคะ ยี่ห้อเชฟเมด ยี่ห้อนั่นนู่นนี่เยอะแยะไปเลยราคาก็ 300 400 500 บาทเงี้ย หรือว่าราคาเป็นหลากหลายพันบาทหลักหมื่นก็มีเนาะ เอาตามงบประมาณที่สะดวกนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำขนมปังนะคะสำหรับการทำแบบ Home Baker นะคะ ก็คือทำกินเองง่ายๆที่บ้าน ซึ่งในคลิปนี้เราจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของเตาอบแล้วก็เครื่องนวดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ เอาไว้เดี๋ยวจะทำคลิปอธิบายกันอีกทีนึงนะคะ ใครอยากให้หาข้อมูลหรือว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำขนมปัง สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok รวมถึงช่อง YouTube ของสมหวังปังผักด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ